นี้เหมือนกันยกแรกก็ยังไม่มีอะไรมากมายต้องเรียกเหงื่อครับเพื่อให้ร่างกายนั้น กลับมาอยู่ในสภาพที่พร้อมสมบูรณ์ที่สุดเลยครับกรรมการก็เร่งให้นักมวยนั้นได้ออกอาวุธครับกรรมการจิรวุฒิ มียับซ้ายอย่างที่บอกครับท่านผู้ชม โอ้โหแดงต่อยเลยครับปลายยกนี่แดงกาลโกต่อยมาตัดโดนแข้ง เอา คนหนึ่งอาวุธครบเครื่องครับแต่ว่ายุทธภูมินั้นแกเป็นประเภทเข่าในฮะเดี๋ยวดูยาวๆแล้วครับหมัดนะครับแข้งขวาแข้งขวาพับนอกเจาะล่างครับมาเอาเข่าสู้ครับมีศอกเอาละฮะเดินก่อนเลยครับแดงกาลโก ดูเหมือนว่าใจร้อนครับไม่อยากจะยืนถึง5ยกหรือเปล่าหมัดขวามาต่อยดันออก ยังไม่ให้ต่อยยังไม่ให้ต่อยแต่ว่าเข่าโอ้โหวันนี้มาเยอะก่อนครับอ๋อนะครับ มาต่อยมาไม่เป็นไรโอ้จับเทล้มลงไปแดงอยู่ข้างบนแต่ว่าล้มไปด้วยกันหมัดขวาลำตัว เดินต่อเดินต่อครับยับซ้ายแม่ ยุทธภูมิกันดิ้งมากครับแกยังไม่ได้ออกอาวุธยังไม่เผยเคล็ดลับออกมาอะไรให้เห็นเลยครับเดินขยับอีกทีแล้วครับแดงมาจะต่อยไหมไม่ต่อยแล้วโดนเข่าซ้าย ขวาแล้วโดน
250,000ไปกลับก็500,000ครับ ทางฝั่งน้ำเงินนี่มีป๋าศักดิ์ มีอาจารย์ฉลองครับ
<laughs> ขึ้น โอ้จับโกงโกงแล้วคีบแล้วแทงคีบแล้วแทงทีเดียวแล้วออกไปข้างนอกนี่ก็โอ้โหหมัดแรกกันโดนหมัดมาแล้วหมัดกับศอกแรกกันอย่าแลกหมัดเชียวยุทธภูมิอย่าแลกหมัดกับแดงเชียวโอ้โหเข่าขวาลำตัวอ้าวมาแล้วครับอ้าวโดนอะไรหรือเปล่าอ้าวโดนอะไรหรือเปล่าครับตอนนี้ยุทธภูมิยุทธไม่ธรรมดาโอ้มาแล้วครับนี่อย่างที่บอกพี่เลี้ยงแก้มาแล้วให้คีบแล้วตีมวยเข่าอย่างยุทธภูมิคีบแล้วตี แต่ว่าจะโดนแข้งสวน มาแดงนี่คือหมัดครับหมัดยังไว้ใจได้ครับหมัดหนักไม่ใช่หนักหมัด จะต่อยไม่ให้ต่อยแล้วครับต่อยแล้วก็โดนเข่าซ้ายแม่เอาศอกสับเข้าไป มีปลายยก3นี่ครับท่านผู้ชมครับยุทธภูมิแกโดนหมัดนี่แกมีอาการแต่พอได้น้ำไม่ท่าฟื้นขึ้นมาลำตัวมาโดนเข่าซ้าย หมัดขวาแล้วโดนเข่าซ้ายหมัดลำตัวเนี่ยครับแดงเล็กว่าใหญ่เพราะยก3นั้นเห็นผลแล้วตอนนี้จะอยู่ไหมแต่ว่าเข้าไปชนเข่าโอ้กอดมาหมัดลำตัวไม่ขึ้นบนเลยครับยุทธภูมิคือจะไปยืนรับหมัดก็ไม่ได้เพราะว่าหมัดวันนี้แดงกาลโกแกเตรียมหมัดมาล้วนๆเลยครับเข่าก็มีนะครับแต่ว่าตอนนี้ลืมแล้วครับกะจะต่อยกะจะเช็คบินหมัดขวาเอามุมเดิมอีกแล้วครับมุมเดิมปลายยก3เอาหมัดลำตัวเอาโดนหมัดแล้ว เอาละครับหมัดมาแลกศอก โอ้จังหวะทีเด็ดทีขาดวันนี้ยุทธภูมิแกแม่หลักดีต้องบอกว่านิ่งด้วยครับด้วยความนิ่ง เดินแล้วโอ้โหเหนื่อยเลยครับเดินตัว หมัดไม่โดนรอบหลังนี่โดนแทงด้วยเข่าเนี่ยครับเข่าซ้ายโอ้มวยขวาครับยุทธภูมิแต่ว่าซ้ายกันแม่นมากครับไม่ว่าจะเป็นแข้งเป็นเข่า โอ้ คนเหนื่อยก็คือ ทีมงานกองเชียร์ครับทีเด็ดก็ยังมีครับหมัดมีศอกก็ต้องพยายามจะเก็บยุทธภูมิให้ได้ เพราะว่าแกก็โอ้โหมาแล้วฮะนี่ลูกเจ้าเล่ห์มากครับถ้าเป็นสมัยหนุ่มๆนี่ต้องบอกว่าแดงกาลโกนี่แกเจ้าเล่ห์ครับแกเจาะยางแล้วขึ้นบนเจาะยางแล้วขึ้นบน เจาะยางขว้างกระจก เดินเข้าไป แข้งขวา แต่ต้องบอก น้องเก่งเก้าอี้เซียนบอกแทบจะยิ้ม ตอนนี้สบายใจได้หลังจากมีระฆังก็เราจะเห็นภาพที่สวยๆครับน่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะทั้งคู่นั้น ถือว่าเป็นยอดมวยในอดีตโอ้แล้วชกไปนี่ถือว่าการฟิตซ้อมดีโอ้โหเนี่ยเข่าซ้ายมวยขวาครับแต่โอ้โหเข่าซ้ายเข่าขวาก็แทงแต่ละทีนี่ลำตัวล้วนๆแดงก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับเวลาต่อยหมัดนี่อ้าวมีเฮแล้วครับหมัดขวาแข้งชนเข่าไปด้วย ละฮะหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวดูคะแนนอย่างแนนแล้ว และสุดท้ายก็ชูมือไปที่ทางด้านแดงครับถือว่าเป็นภาพที่หาชมได้ยากมากนะครับโอ้โห ก็อย่าลืมนะครับ